สวัสดีค่ะแพรวอีซูซูลำปางค่ะแพรเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางหาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะสาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เองและด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปางส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปางไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไงราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมและที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้ทดลองขับไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X รถกระบะรถเครื่อง 3,000 เครื่อง 2,200 และเครื่อง 1.9 ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราเครื่อง 1.9 ขับแล้วจะแรงขนาดไหนเครื่อง 2,200 ขับแล้วจะเป็นยังไงและเครื่อง 3,000 ขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมและถ้าหากคุณไม่สะดวกก็มาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียวมาดูว่าวันนี้แพรวมีคันไหนพาไปชมราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรบ้างและที่สำคัญใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรวได้ยังไงและอาชีพอะไรปะไปดูกันค่ะสำหรับคันถัดมานะคะตัวนี้เป็นรถหัวเดี่ยวเครื่อง 2.2 นะจ๊ะคันนี้จะบอกให้ว่าอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันความท้าทายค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะพรุ่งนี้นะคะวันที่ 4 กรกฎาคมแพรวจะขับรถคันนี้ไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะเรายังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะคะกับลูกค้าเคสนี้นะคะลูกค้าเคสนี้ชื่อคุณสัญญาบอกว่าอยากได้รถหัวเดี่ยวสักคันนะคะเอาไปทำตู้ทึบนะคะเพื่อที่จะไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ลดราคามาที่ 628,000 บาท 628,000 บาทนะสำหรับรถหัวเดี่ยวเครื่อง 2.2 นะคะเรามีรถหัวเดี่ยวเครื่อง 3,000 นะทุกคนถ้าคุณนำรถไปใช้บรรทุกตั้งแต่ 4 ตันขึ้นไปก็แนะนำเป็นรถเครื่อง 3,000 นะตัวนี้น้องบอกว่าน้องจะเอาไปบรรทุกของพัสดุนะไม่หนักสักเท่าไหร่ 628,000 บาทนะคะตัวนี้นะคะเขาไม่ได้ใช้เงินรถสักบาทเลยก็รถคันนี้พูดได้เลยว่าเป็นรถที่นำไปสร้างอาชีพจริงๆใครที่กำลังมองหารถเพื่อที่จะนำไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ของตัวเองนะคะก็ทักหากันได้เลยนะคะไม่ได้ใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะสำหรับเคสเนี้ยแพรทำมาแล้วนะคะแล้วตัวนี้นะคะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่2สีด้วยกันมีสีขาวนะขาวเป็นขาวด้านนะคะและสีบรอนซ์เงินนะคะมีรถให้เลือกอยู่2สีนะคุณจะรับเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้หรือเกียร์ธรรมดาก็ได้ส่วนตัวนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดากันชนท้ายไม่มีนะคะทุกคนนะนี่เป็นรถทำเงินจริงๆเลยนะคะราคาจะเบาที่สุดนะคะในตัวของกระบะนะถ้าเบากว่านี้ไปมันก็จะกลายเป็นตัวที่ไม่มีกระบะแล้วนะจะเป็นหัวชัดซีเฉยๆนะคะสำหรับคุณที่จะเอาไปทำตู้เย็นนะคะเนี่ยคันนี้นะคะ 628,000 บาทฟรีดาวน์นะ และลูกค้านะคะเคสนี้ทักหาแพรเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะ ทักมาปรึกษาว่าพี่แพรวผมทำไฟแนนซ์ที่จังหวัดอื่นนะคะแล้วไม่อนุมัติออกมาติดแท็กซิ่งมาแล้ว1 ครั้งพี่พอจะทำให้ผมได้ไหมแพรจะบอกให้นะถ้าใครนะคะเซลล์คนไหนก็ตามที่บอกกับคุณว่าคุณมาทำกับฉันเลยฉันสามารถทำให้คุณผ่านได้ง่ายๆนะบอกได้เลยว่าเซลล์คนนั้นกำลังหลอกลวงคุณอยู่นะคะเซลล์ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกคำว่า ผ่านแน่นอนนะไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับคุณว่ารับประกันว่าผ่านแน่นอนถ้าคุณซื้อรถกับฉันเขาไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนั้นนะคะเพราะเขาไม่ใช่สินเชื่อเพราะเขาไม่รู้ประวัติคุณด้วยซ้ำนะคะเพราะงั้นนะคะแพรได้ลงมือทำ แพรส่งไฟแนนซ์ที่แรกนะคะไฟแนนซ์ที่แรกเขาบอกว่าเคสเนี้ยติดแท็กซิ่งมาขอเป็นผ่านก่อนแล้วกันนะคะขอไม่ทำไฟแนนซ์ให้นะพอถึงเวลานั้นแพรจะบอกให้ว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะสำหรับแพรนะรับจองลูกค้ามาแล้วถูกปฏิเสธจากไฟแนนซ์ว่าไม่ยอมเข้าเซ็นนะคะและนะคะแพรก็หาไฟแนนซ์อีกเจ้าหนึ่งนะคะกับลูกค้าแล้วก็ประสานกับเขาให้เขาเข้าไปหาลูกค้าที่บ้านอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะ ทำ1วันผลอนุมัติออกมาค่ะ เห็นไหมตบมือรัวๆเลยนะคะทำกัน1วันผลอนุมัติออกมานะคะแพรบอกได้เลยว่าใครก็ตามนะที่กำลังมองหารถสักคันนะคุณอย่าเพิ่งท้อใจหากคุณทำไม่ได้คุณอย่าเพิ่งน้อยใจว่าชีวิตนี้กูไม่สามารถออกรถได้หรอกเพราะว่ากูทำแล้วมันไม่ผ่านนะให้คุณลองทำนะคะลองทำหลายๆที่ดูนะคะแต่อย่าไปลองแบบที่ไม่ได้วางแผนหรือว่าคิดพิจารณาอะไรนะอย่าลองไปเรื่อยนะคะให้ลองด้วยการที่วางแผนดีๆนะคะคิดดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหรือว่าเรื่องเอกสารที่คุณจะทำเข้าไป วางแผนดีๆว่าคุณจะสามารถมีใครพ่วงกับคุณได้ไหมเชื่อมกับคุณได้ไหมมีใครที่จะเซ็นร่วมกับคุณได้ไหมคือวางแผนกันดีๆอย่าทำกันไปเรื่อยเพราะถ้าคุณทำไปเรื่อยโดยที่คุณไม่ได้วางแผนอะไรทำแล้วไม่อนุมัติออกมามันจะทำให้คุณติดแท็กซิ่งพอติดแท็กซิ่งคุณไปทำที่อื่นอีกมันจะลำบากเพิ่มไปอีกเมื่อไหร่ที่ลูกค้าติดแท็กซิ่งนะคะคะแนนก็จะตกลงไปอีกนะเวลาคุณทำครั้งถัดไปคุณก็จะทำยากแล้วนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้นะคะคุณก็ต้องวางแผนกันดีๆนะกับเซลล์ของคุณนะตัวนี้แพรก็ให้หมดเลยนะคะประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนใส่กระบะเลเนอร์ให้ติดฟิล์มให้นะคะให้กับลูกค้านะคะตัวนี้เขาจะนำรถออกไปใส่ตู้ด้วยนะคะก็มีการได้จ่ายค่าประกันเพิ่มนะคะเรื่องของการประกันตู้ให้กับเขาด้วยนะคะอันนี้ก็จ่ายเพิ่มแค่ 2,000 เองนะแล้วก็เขาก็จ่ายค่าป้ายแดงแค่นั้นเองนะคะอย่างอื่นแพรดูแลให้ทั้งหมดนะคะอยากได้แบบนี้จะหากันนะคะถ้าคุณกำลังมองหารถสักคันนะเพื่อที่จะไปสร้างอาชีพไปสร้างรายได้เนี่ยนะคะทักหากันได้เลยนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วงนี้แพรอยากจะบอกว่า รถอีซูซุเปเยอะมากนะคะเปเยอะมากๆนะคะทักมาหากันนะทักมาหากันถ้าไม่ว่าญาติคุณหรือคุณหรือใครก็ตามนะคะอยากจะได้รถแพรบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ไม่ควรพลาดนะคะส่วนลดเยอะมากๆนะ และนะคะสำหรับรถหัวเดี่ยวของเรานะทุกวันนี้นะคะนอกจากจะให้หน้าจอแบบนี้มาแล้วนะคะหน้าจอแสดงผล8นิ้วนะเหมือนรถตัว L เลยนะคะคือแพรไม่ได้ขายนานมากนะประมาณสักน่าจะปีครึ่งนะคะที่เพิ่งได้ขายหัวเดี่ยวเนี่ยนะคือกุญแจเขาเป็นกุญแจรีโมทแล้วค่ะนี่เห็นไหม นี่ กุญแจเป็นรีโมทแล้วนะสำหรับรถหัวเดี่ยวนะสมัยก่อนนะกุญแจของเราเป็นกุญแจธรรมดาที่ไม่มีรีโมทนะคะและที่สำคัญคือได้หน้าจอมาด้วยนะคะก็โอ้ออปชั่นค่อนข้างที่จะครบนะหัวเดี่ยวครั้งนี้นี่บอกได้เลยว่าออปชั่นมาจัดเต็มจริงๆนะคะโอเคนะคะอยากได้แบบนี้ทักหากันได้เลยนะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะนั่นคือเริ่มต้นนะไม่ใช้เงินออกรถสักบาทนะคะแต่ถ้าคุณมีเงินดาวคุณสามารถนำเงินมาดาวได้นะคะตัวนี้ล้อของเขาเป็นล้อกระทะขนนะเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะไม่ใช่ล้อแม็กนะจ๊ะถ้าเป็นรถตัวเกรดสปาร์คเกรด S จะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone จากโรงงานขนาดยางมาที่ 215/70 R15 นะคะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะยาง 215 นะจ๊ะทุกคนนะนี่นะคะตัวนี้ก็พร้อมบรรทุกพร้อมทำเงินให้คุณเลยนะอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะพรุ่งนี้จะได้ไปเจอลูกค้านะคะเป็นครั้งแรกที่บ้านนะอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะที่ไว้ใจและวางใจแพรวนะให้แพรวดูแลนะคะราคามาที่ 628,000 บาทถ้าคุณอยากได้แบบนี้ทักหากันได้เลยนะคะฟรีดาวออกไปได้เลยจ้า โอเคนะคะสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะใครนะคะที่กำลังมองหารถใหม่สวยๆนะคะหรือว่าใครที่กำลังมองหารถใหม่อีซูซุที่มีส่วนลดให้เยอะๆนะโปรโมชั่นแคมเปญดีๆนะคะในช่วงนี้นะทักหากันได้เลยนะคะคุณอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณอย่าบอกว่าอย่างคุณเนี่ยมันไม่มีความสามารถหรอกคุณจะบอกว่าอาชีพอย่างเราไม่สามารถออกรถใหม่ป้ายแดงได้หรอกอาชีพอย่างเรามันทำยากอย่าเพิ่งไปน้อยอกน้อยใจแบบนั้นนะทักมาหาแพรวนะคะเรื่องที่ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะอันนั้นนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพรวเองตัวแพรวเองแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ 100% ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าอยากจะให้แพรวดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวก็สามารถ search หาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพรวอีซูซุลำปางหรืออีซูซุลำปางคุณก็จะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแต่เป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงบอกต่อทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีกทักหาแพรวแล้วคุณจะรู้อย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเคส แพรไม่เน้นขายแต่แพรเน้นดูแลหลังการขายถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้นคุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนเชื่อแพรวใช้อีซูซุ ดี